ทำกันนะ
ข้อเมื่อกี้ข้อนี้
ใช่
เยอะ
ก็ ผมจะข้าม step นี้ไปเราก็หา ซิกมาโมเมนต์ที่จุด A เท่ากับ0นั่นแหละเหมือนเดิม อันนี้ก็เอามือปิดจุด A ไว้แรงไหลพุ่งจุดอื่นเราไปคิดก็เป็น 2,400 คูณเท่าไหร่ครับนี่
ห้าไม่3.5
2,400 คูณ 3.5 แล้วก็ ลบกับเท่าไหร่ครับนี่ บวก
บวกกับ2.4
คูณระยะไหม บวก 2.4 แน่ๆ
2.4
คูณระยะไหมครับ
โมเมนต์เพราะมันเป็นแรง
นี่ไงโมเมนต์
อ๋อมันอยู่ตรง
คูณไหมครับ ไม่ต้องคูณนะมันเป็นโมเมนต์อยู่แล้ว
มันอยู่ตรงนั้น
ถ้ามันเป็นโมเมนต์อยู่แล้วไม่ต้องคูณนะครับ ก็บวก 2.4 ไปโลดแล้ว 2.4 กิโลนะ อันนี้ 2,400 นิวตันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้จริงๆมันก็คือเท่าไหร่ครับ
2,400
2,400 นะครับอย่าสับสนเรื่องหน่วยด้วยนะครับ แล้วก็เท่าไหร่ครับ
ลบ
ลบ RY คูณกับระยะเท่าไหร่ครับ 9 เท่ากับ0เพราะฉะนั้น RBY เท่าไหร่
2 4 6 7 8 5 2 4
ก็ 4,200 เนี่ยไม่ใช่ 2,400 นะครับ 4,200 นะ 4,200 นะใช่ไหม 4.2 นะครับ 4.2 นะครับเพราะฉะนั้นก็ 4,200 นะครับ
1,400
2,400
ดอก
1,400 ผมทำให้เป็นกิโลนิวตันได้ไหม
1.4
1.4 กิโลนะเดี๋ยวจะได้มันจะได้ง่ายการคำนวณนะครับ ก็ RBY ก็ 1.4 กิโลนิวตัน ก็เหลือ RAY ก็ซิกมา F ในแนวแกน y นะครับ เท่ากับ0นะครับขึ้นเป็นบวก ก็จะเป็น RAY ลบ 2,400 ก็ 2.4 นะครับ
6 2
แล้วก็ ต้องลบ 4.2 ไหม
4 ลบ4
ซิกมา FY ครับ ถ้ามันเป็นโมเมนต์ก็ไม่ต้องไปบวกซิกมา F ครับ เห็นไหมครับมันเป็นโมเมนต์จะไปบวกซิกมา F ได้ยังไงเมื่อสักครู่เราบวกโมเมนต์ไปแล้ว โมเมนต์คือโมเมนต์แรงคือแรง ไม่เกี่ยวกันเพราะฉะนั้นข้ามมันไปเลยก็มาบวกแค่นี้ บวก 1.4 เท่ากับ0 RAY เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตอบเลยครับ
หนึ่ง
ก็เป็น
ลบหนึ่ง
2.4 ลบ 1,400
ตอบหนึ่งกิโลนิวตัน
ตอบหนึ่ง
ไม่รู้ตอบยังไงบ้าง
เห็นไหมครับข้อแตกต่างของโมเมนต์กับแรง แรงคือบวกแรงโมเมนต์คือบวกโมเมนต์มันอยู่คนละฟังก์ชันกันนะครับ
ที่
มันเป็น-1เฮ้ย
อ่ะ
มันย้ายไปเป็น -1
ก็มาเขียนเส้นแรงนะครับก็ shear force ก็1ก็1อ่ะ1กิโลนิวตัน1กิโลนิวตัน มาเจอเหมือนเดิมเลยสภาพเดิมเลย ตรงนี้ผมก็จะแบ่งเป็น 0.5 เนาะก็800คูณ 0.5 ได้เท่าไหร่นะคุณบอกผม
400
400 ก็ 0.4
easy
ใช่ไหม 0.4 กิโลนิวตันอันนี้เป็น 1,000 ก็ได้เพื่อไม่สับสนเนาะ1,000 1,000 นิวตัน 1,000 ลบ 400เหลือเท่าไหร่ครับ 600 ก็จุดไว้ที่ 600 ลบอีก 400เหลือเท่าไหร่ครับ
200
200 ลบอีก 400เหลือเท่าไหร่ครับ
-200
ลบ 200สกิลเขียนไม่ค่อยดี600เนาะ400ลบ200เอ้ย600 200ลบ200ลบเท่าไหร่
-600
ลบ600 1จุด2จุด3จุด4จุดลบอีกเท่าไหร่ ลบ 1,000แล้วก็ลบเท่าไหร่ครับ
ลบ 1,400
ลบ 1,400ก็ลากมา
มันได้ขึ้นมา
ปึ๊บ
2 6
มาเจอโมเมนต์ต้องคิดไหมครับ
ไม่
ทำไมไม่คิด
100มันไม่ได้อยู่เหมือนเดิม
คำว่า shear force เนี่ยมันคือแรงเฉือน คุณก็เห็นอยู่แล้วว่ามันคือ force ไม่ใช่โมเมนต์ ข้ามมันไปเลย
4แล้วก็ขึ้นไป
ก็มาเจอเท่าไหร่ครับลบ 1,400 เจอ 1.4 กิโล ก็ 1,400 เป็นเท่าไหร่ครับ
ศูนย์
เจอโมเมนต์ข้ามไปเลยเพราะคุณทำ shear force เห็นไหมครับ คุณทำ shear force นะครับ อันนี้ ถ้าเป็นแบบภาพ ของโมเมนต์ล่ะ bending moment นะ ตรงนี้เหมือนเดิม
อ๋อ
ความสูง 1,000 คูณ 2 ก็ได้เท่าไหร่ครับ 2,000 2,000
อิหยังวะ
2,000
-2 -6 -1,000
มาเจอสามเหลี่ยมตัวนี้ โอ้โหมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย1ส่วน2คูณฐาน คูณอันที่ชัวร์ๆก่อนก็คือ 1,000 แหละ คูณสูง คูณพันไปแล้ว คูณตัวนี้1จุด2จุด
ประมาณ3 จุด
ประมาณ3จุดก็เท่าไหร่ครับ 1.5 500คูณ 1.5
<laughs>
500ประมาณ750
450
750 750มาถึงจุดนี้เนาะ2,750
เออ
อ้าวก็นี่ไง2,000
ไม่ค่า
มาขึ้นมาเป็นค่าบวกถูกไหมครับมันอยู่โซนบวกกันนี่โซนบวก
เดี๋ยวเรา
คราวนี้มาโซนลบกันนี่
ที่เรานั้นมันเขียนกราฟแล้ว
โซนลบตรงโซนด้านล่าง1/2คูณเท่าไหร่ครับ ฐานที่เหลือเมื่อกี้คูณไปแล้ว 1.5 เหลือฐานอยู่เท่าไหร่ครับ ไปแล้ว 1.5
เหลือ 1.5
เหลือ 1.5 คูณ 1.5 คูณสูงตัวนี้แน่นอน 1,400 ใช่ไหมครับลบ 1,400 ตัวนี้เหลือลบ 700 ลบ 700คูณ 1.5 เท่าไหร่
เออ 700คูณ1.53
2,700 ลบ 1,050
2,750ลบ1,750บ่ครับ
2,750 ลบ 1,050 ใช่ไหมเมื่อกี้คุณทำนะ เหลือเท่าไหร่ครับ
1,000
1,700
1,700
1,700 1,700
1,700
1,700โมเมนต์จริงไหม คุณอยู่ในโซนอะไรครับ bending
เ
โมเมนต์ คำว่าโมเมนต์เห็นชัดเจนเพราะฉะนั้นคิดเลยครับ เอามาทำไงนี่ มาลบ ไม่ใช่ โทษ ผมลืมไปยังเหลือโซนนี้ไง โซนนี้เท่าไหร่
สอง
สองความสูงเท่าไหร่
เออ
1,400
แม่นบ่ครับ
ลบ 1,400
สูง1,400บ่ครับ
2คูณลบ 1,400 เป็นลบ 2,800 1,700 ลบ 2,800 ได้เท่าไหร่
อืมสองคูณลบ1,400บ่ครับ
ลบ 700 ลบ 700ลงมาอยู่ข้างใต้ถูกไหมครับ มาเจออีก 4,000 เท่าไหร่
4,200
200 ลบ 700 มาเจอ 4,200 1.4 คูณ 2 ได้เท่าไหร่
เออ
ได้ลบ 2.8 เนาะโซนนี้2คูณ
สูงเท่าไหร่
1,400 800ติดลบนะ เพราะฉะนั้น มาเลยครับเจอตามเข็มเราบอกว่าเคยบอกว่าตามเข็มเป็นบวก ลบ700บวก4,200เท่าไหร่
3,000 3,500
3,500ลากมาเลยครับ ขึ้นมานี่
ฮะฮะ
3500
โอ้วาดรูปผิดแล้วซะ
เห็นไหมครับลากขึ้นมาเลยนะเจอโมเมนต์อะไรบวกขึ้นไปปุ๊บเลย มาเจออะไรครับมาเจอลบ2,800เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเท่าไหร่700หรือเท่าไหร่ครับ 0.7 กิโลนิวตัน นั้นก็ลากลงมาศูนย์ นี่ฮะคือ shear force bending moment diagram ของท่าน ไม่ใช่นี่ ขึ้นมาอย่างนี้ ผมอยากให้ดูตรงนี้ ผมอยากให้ดูบริเวณที่สมมติว่าแรงมันกำลังลงมาปุ๊บพอมันมาเจอโมเมนต์เนี่ยถ้ามันตามเข็มเราบอกทฤษฎีตามเข็มคือบวกแต่ถ้าใครให้ตัวจริงเป็นบวกก็แล้วแต่คุณนะก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ พอมันมาเจอตัวนี้มันบวกขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอโมเมนต์เราไม่ต้องไปหาพื้นที่ใต้กราฟโมเมนต์เลยบวกขึ้นมาแล้วหาพื้นที่ที่กราฟตัวสุดท้าย แล้วก็ลง คืออะไรครับ
700บวกสองบวก2,800บ่อีหยังวะ ลืมเลยลบ700นะครับ
ไหน
ลบ700มันขึ้นไปเนี่ยมัน
ลบ700บวก
โอเคครับลบเจ็ด
4,200เป็น 3,500เนาะแล้ว